สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 29 มีนาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสดเน้นสด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด 5 EP 5 ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 3 เป็นตัวมั่นใจสดเน้นสดตัวที่ 3 เปรสตันกับรอตเทอร์แฮม ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป เปรสตันกับรอตเทอร์แฮม ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ แข่งขันกันตอน 4 ทุ่ม สนนราคาให้เจ้าบ้านเปรสตันไปต่อที่ลูก-10 เปรสตันกับรอตเทอร์แฮม ก็ เกมนี้จะยังมีความหมายน่าจะอยู่ที่ฝั่งเจ้าบ้าน เพราะรอตเทอร์แฮมนั้นเป็นบ๊วย และด้วยคะแนนแล้วก็ลุ้นอะไรลำบากนะ แต่เอาละ ทำไปเล่นไปรอตเทอร์แฮมเองก็ยังมีหือมีอืออยู่บ้างเหมือนกัน ซึ่งเดี๋ยวเราไปตามดูเหมือนเดิมครับ รายละเอียด เบื้องต้นเลยเราต้องดูในตารางลีกเป็นหลักไว้ก่อน นะเพราะตารางลีกนี่ไม่เคยโกหกใคร ถ้าดีก็อยู่ในอันดับที่ดี ถ้าแย่อยู่อันดับที่แย่ ผลงานก่อนมาเจอกัน การลงทุน การทำกำไรเป็นอย่างไรกันบ้าง และตัวผูแต่แฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5รายเลือกทางไหน บอลโอเคขอไล่เรียงรายละเอียดตามนี้ครับ เริ่มต้นจากตารางลีกก่อนเลย ในตารางลีกเบสตันคือทีมอันดับที่ 9 ของตาราง มีอยู่ 56 คะแนน พวกเขายังอยู่ในสถานการณ์ลุ้นพื้นที่เพลย์ออฟได้ อย่างน้อยที่สุดก็อันดับที่ 6 เนื่องจากมีคะแนน ตามหลัง อยู่ 5 คะแนน ตามหลังนอริชอยู่ที่ 5 คะแนน และแข่งขันน้อยกว่านอริช 1 เกมด้วย ก็เรียกว่าเป็นกลุ่มที่ลุ้นได้ ควบคู่กับโคเวนที่ ควบคู่กับเฮาซิตี้ นะ ก็ถือว่ายังเป็นกลุ่มที่ลุ้นได้ นะครับ ในจำนวนเกมที่เหลืออยู่ใน สถานการณ์ที่เป็นอยู่ยังลุ้นได้ ยังลุ้นจบในพื้นที่เพลย์ออฟได้นะ ในขณะที่รอตเทอร์แฮมอย่างที่บอกครับ พวกเขาเป็นบ๊วย นะอันดับที่ 24 เลยมีแค่ 20 คะแนน ลำพังแค่ทีมรองบ๊วย พวกเขาก็ตามถึง 18 แต้มแล้วอ่ะ จะเอาอะไรไปลุ้นน่ะ ก็เล่นให้สนุกสนุกครบจบตามโปรแกรมเท่านั้นแหละ นะ และนี่คือแรงจูงใจในการเล่น นะครับ แล้วก็อันดับและคะแนนในตาราง 9 กับ 24 เจอกัน ผลงาน 5 เกมหลังสุดของเปตัน ถือว่าปานกลางอยู่นะ ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 จะบอกว่าดีก็ไม่ดีมาก จะบอกว่าแย่ก็ไม่แย่ กลางกลาง กลางกลาง การลงทุน กำไร 2 เกม เจ้า 2 เกม ขาดทุน 1 เกม หักลบกลบหนี้และยืนแดนบวก อย่างน้อยก็ยืนแดนบวก อย่างน้อยก็มีกับข้าวกลับบ้าน นะ แกงถุง ข้าวมันไก่กล่อง อะไรก็ว่ากันไป คือยังโอเคอะ ผลงานกลางๆ การลงทุนก็มีกำไรอยู่ ในขณะที่รอตเทอร์แฮม นะ ไม่แทบไม่ต้องสืบ แต่บอกแล้วครับว่าก็ทำไปเล่นไป เกมล่าสุดเสมอกับฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์ไป 0-0 แต่อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นศึกโซนท้ายตารางด้วยกันหรือเปล่า มันยอมกันไม่ได้มั้ง เพราะว่า ก็อยู่ใน 3 ทีมท้ายอ่ะรอตเทอร์แฮมกับฮันเดอร์ฟิลด์เนี่ย แต่ก่อนหน้านั้นรอตเทอร์แฮมก็แพ้มารัวๆนะ 5 เกมหลังสุดนี้เสมอ 1 แพ้ 4 ก็มีกำไรเกมหนึ่งคือเกมที่เสมอฮันเดอร์ฟิลด์นี่แหละ ที่เหลือก็ขาดทุนหักลบกลบหนี้แล้วก็ยังยืนแดนลบอยู่ดี เข้าเนื้อเข้าตัวอยู่ดี นะครับ เพราะนั้นถ้าเทียบกันแน่นอนเปตันดูดีกว่า ตั้งแต่อันดับและคะแนน ในตารางก็ดีกว่า ผลงานถึงจะอยู่กลางๆ แต่ถ้าเทียบกับรอตเทอร์แฮมก็ดีกว่า การลงทุนแม้จะกำไรนิดหน่อย แต่ก็ดีกว่าขาดทุนยับ การเจอกัน 5 เกมหลังสุดเปตันชนะ 1 ครั้งรอตเทอร์แฮมชนะ 2 ครั้ง เสมอกันไป 2 ครั้งถือว่ากลางๆนะไม่ได้ดีไปกว่ากัน ไม่มีใครข่มกันอ่ะ เพราะนั้นนี่คือข้อมูลพื้นฐานครับ ซึ่งโดยรวมแล้วก็ยังมองว่าเปตันดูโอเคกว่า ส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง 5 รายบ้าง วันนี้ตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง 5 รายในส่วนของเปตันกับรอตเทอร์แฮม ปรากฏว่าเจ้าทั้ง 5 รายวันนี้ เลือกที่จะเชื่อใจเจ้าบ้านเปตัน ปรับราคาลดลงหมดเลย 5 รายครบถ้วนเลย 5 รายครบเลยนะยืนอยู่กับเจ้าบ้านเปตัน มองว่าจะชนะได้ในเกมนี้ ช่องเสมอขึ้น 2 ลง 3 นะย้อนแย้งกันอยู่ขึ้น 2 ลง 3 ช่องทีมเยือนรอตเทอร์แฮมก็สุดเหมือนกัน โดยที่เจ้าปรับราคา 5 รายปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมด สุดเลยทั้ง 5 ราย เขาเรียกว่าง่ายๆครับเชื่อใจเจ้าบ้านแล้วก็ไม่เชื่อใจทีมเยือนเลยอ่ะ นะต่างกันเลยสวนทางกันเลยแล้วก็อยู่กับเปตันเจ้าบ้านชัดเจน แฮนดิแคป1ลูกของเปตัน แม้จะดูราคาแพงแพงอยู่ แต่เจ้าทั้ง5รายก็เชื่อว่าเปตันผ่านราคาแฮนดิแคป1ลูกนี้ ได้อย่างไม่ยากเย็นอ่ะ ได้อย่างไม่ยากเย็น คืออย่างน้อยบอลน่าชนะจากตัวพู มันต้องมีอยู่แล้ว1ลูก เพราะนั้นราคา1ลูกเลยไม่ค่อยกลุ้มไม่น่ากลุ้มใจเท่าไหร่ ไม่น่ากังวลใจเท่าไหร่และเจ้ายิ่งเลือกอยู่กับบอลต่อด้วยแล้ว ลุ้นเม็ด2ได้สบายๆในขณะที่บอลรองรอตเทอร์แฮมเจ้าก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด เพราะนั้นวันนี้ไม่น่าจะมีปัญหานะสำหรับเปตันนะในแง่ของพูลและแฮนดิแคปผ่านเจ้าทั้ง5รายเนี่ย เชื่อว่าเปตันมาแน่ ชนะได้แน่3แต้มเต็มถ้าไม่มีวันนี้โอ้โหถ้าไม่มีเกมนี้ ทำไม่ได้สมมติว่าเปตันทำเกมนี้ไม่ได้เนี่ยก็หมดลุ้นไปเถอะ ไอการที่จะไปสัมผัสพื้นที่ไปออฟจะมาแย่งนอริชอ่ะ ปล่อยให้เป็น ทีมอื่นเขาลุ้นต่อไป นะเปตันเนี่ยคงต้องยอมแล้วนะถ้าเจอมวยยังเอาไม่ได้อ่ะ และเมื่อข้อมูลพื้นฐาน ก็อย่างที่บอกครับว่าเช็คดูแล้วมันก็เอื้อไปทางเปตันอีกเหมือนกัน จากความเป็นเจ้าบ้านจากอันดับจากผลงาน นะครับเมื่อบวกรวมกันแล้วทั้ง พูลไทยแคปข้อมูลพื้นฐาน มันดูเปตันอ่ะมันดูไงก็ดูเปตันเพราะนั้นเมื่อดูเปตันขนาดนี้บอลโอเคจะไปเลือกรองแต่แถบทางแมวอะไรถูกไหม เขาจะวางใส่ต่อเปตันล่ะครับ มั่นใจครับเปตันแม้ผลงานมาจากกลางๆชนะ2เสมอ2แพ้1ใน5เกมหลัง แต่วันนี้ต้องชนะให้ได้กับเกมในบ้าน แล้วก็เจอมวยแบบนี้ อย่าปล่อยให้หมูหกครับ วางใส่ตอบเปตัน เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาว นะไปลุ้นเว็บ2ของแถมเมื่อกินเต็มกันเถอะ เป็นตัวมั่นเต็มสุดเน้นสุดตัวที่3ใน EP 3ประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้นะ เปตันเป็นตัวที่3นะครับเป็นตัวที่บริษัทจะนำไปลงทุน ส่วนท่านใด ยังไม่ได้รับฟัง EP 1ยังไม่ได้ฟัง EP 2 EP 4แล้วก็ EP 5ก็รบกวนติดตามมาให้ครบถ้วนด้วยนะครับ นะก็ทั้งแฟนๆบอลโอเคขาประจำทั้งแฟนๆเชียร์หน้าคอมที่ฟังกันอยู่ทั้งแฟนๆเศรษฐีลูกหนังที่มากันใหม่ นะครับก็เป็นไปตามนี้ครับจัดทุกวัน วันละ2 3 EP บ้าง5 EP บ้าง แต่เน้นที่จะยืนแดนบวกนะครับยืนเน้นที่ยืนแดนบวกท่านก็ ถ้าชอบหมดก็ทิมเท่าๆกันก็ได้ถ้าชอบตัวไหนเป็นพิเศษก็วางหนักๆไปกับตัวนั้น นะหรือจะเข้าชุดอะไรไปบ้างก็ดี นะครับประมาณนี้เลย นะ ก็ ขอท่านโชคดี สวัสดีครับ